มาดูท่อน intro ครับ เวลาในช่วง ในคอนเสิร์ตไลฟ์หรือว่าเล่นตาม สถานที่ต่างๆนะครับ ของเพลงนี้นะครับเริ่มต้นที่คอร์ด C ครับ ตั้งจูนสายกับปกติมาตรฐานปกติครับ คอร์ด C ก็ตรงนี้ก็จะจับนิ้วชี้สาย 5 ช่องที่ 3 นิ้วนางสาย 4 ช่องที่ 5 นิ้วก้อยสาย 3 ช่องที่ 5 ครับมือขวาก็จะ picking ก็จะใช้สาย 2 เปิดครับ เล่นสาย 5 ก่อน สาย 4 สาย 5 ครับเริ่มต้นสาย 5 สาย 4 สาย 3 สาย 4 แล้วก็ขึ้นมาลงมาสาย 2 ขึ้นมาสาย 3 สาย 4 จะสลับกันนะครับสาย 5 สาย 4 สาย 3 สาย 4 สาย 2 แล้วก็ไล่ขึ้นสาย 3 สาย 4 สาย 3 สองรอบ แล้วก็มาเป็นคอร์ด A minor A minor ก็เป็นสาย 5 จากนิ้วชี้ขยับลงมาสาย 2 ช่องที่ 3 และเป็นสาย 5 เปล่า ไล่ลงเหมือนเดิมครับสาย 5 สาย 4 สาย 3 สาย 4 ไปสาย 2 สาย 2 นิ้วชี้เรากดสาย 2 สาย 3 ไล่ขึ้น แล้วก็จะมี นิ้วกลางมาสาย 3 ช่องที่ 4 ครับ ขึ้น off นะครับ แล้วก็มาสาย 4 สาย 4 สาย 2 สาย 3 แล้วก็มาเป็น pull off สาย 3 ช่องที่ 4 แล้วก็ขึ้นมาสาย 4 อีกรอบหนึ่ง pull off จากนั้นก็มาคอร์ด F คอร์ด F ก็เป็นสาย 4 ช่องที่ 3 ก็นิ้วนางสาย 2 สาย 3 ช่องที่ 5 นิ้วก้อยสาย 2 ช่องที่ 5 นะครับนิ้วดีสาย 4 สาย 3 สาย 2 ขึ้นมาสาย 3 แล้วมาดีดสาย 2 ครั้ง สาย3ก็สาย2ชุดแรกนะครับ พอชุดที่2สาย4สาย3สาย2 ตรงนี้จะมีนิ้วกลางสาย3มาช่องที่4เหมือนเดิม ถึงมาเป็นคอร์ด G G sus เนี่ย สาย3สาย2สาย3สาย1สาย1ก็จะปรากฏสาย1ช่องที่1สาย2สาย3 G เป็นคอร์ด G ก็นิ้วก้อยสาย1ช่องที่3แล้วก็นิ้ว นางขึ้นมาสาย6ช่องที่3ครับอย่าลืมตรงนี้ทุกคนบล็อกคอร์ด F สาย4สาย3สาย2สาย3สาย2และมือขวานะ พอรอบที่2เนี่ยชุดที่2จะมาดีดสาย2 2ครั้ง สาย3สาย2 2ครั้ง สาย3สาย2สาย3ชุดที่2สาย4สาย3สาย2สาย3สาย2 2ครั้ง สาย3แล้วก็ถอยมาสาย3ช่องที่4 ถึงมา G sus แล้วถึงมาเข้าคอร์ดโซโล่สาย2ช่องที่12ครึ่งเสียงดันครึ่งเสียง12แล้ว10 12สไลด์ถอยหลังช่องที่8แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่7สไลด์7มา9ลงมาสาย2ช่องที่8 10แล้วขยับนิ้วมาสายดันสาย2ช่องที่8แล้วก็มาดัน คลายลงมา จากนั้นก็สไลด์ถอยหลังมาสาย3นะครับมาลงช่องที่5 7สาย2ช่องที่5แล้วมาสาย2ช่องที่6ดัน คลายลงมา ขึ้นมาสาย3ช่องที่7จากนั้นมาช่องที่5ของสาย3แล้วนิ้วกลางมาสาย2ช่องที่6แล้วก็ที่มาดีดสาย3สไลด์มาคอร์ด G ช่องที่7คอร์ด G ก็เป็น สาย3ช่องที่7นิ้วกลางสาย2ช่องที่8ขึ้นมาคอร์ด G ตรงนี้แล้วทาบด้วยจะมีเป็น sus 4นิ้วนางก็มาสะกิดสาย1ช่องที่8ขึ้นมาสาย2ช่องที่8แล้วก็สะกิด sus 4อีก คุณออฟ ขึ้นมาสาย3แล้วมาลงสาย1ไล่ขึ้นเนี่ย1 2 3แล้วถึงเข้ามา picking ต้องร้อง เอามาดูต้นโซโล่กลางนะครับ ก็เอา แค่ใกล้เคียงพอนะครับเพราะว่า ผมก็เล่นไม่ค่อยเหมือน เท่าที่ควรเท่าไหร่ครับเอาแค่ใกล้เคียงพอนะครับ ก็ harmonic สาย3ช่องที่5ครับ มีการเลี้ยงคันโยกมาด้วยนิดหนึ่ง แล้วก็มาลงสาย3ช่องที่5แล้วก็สไลด์จากสาย2ช่องที่6มา8ดีด3ครั้ง แล้วถอยมาช่องที่6แล้วก็ hammer on มา8แล้วก็ pull off สไลด์ถอยหลังช่องที่5ช่องที่5แล้วมาช่องที่6ครั้งหนึ่ง8แล้วดันสาย3ช่องที่7แล้วคลายลงมา ก็ มา5 7มีการ เลี้ยงคันโยกนิดหนึ่งแล้วก็ ดันกดลงนิดนึง คลายลงเนี่ย จากนั้นก็สไลด์สาย3อยู่สาย3อยู่สไลด์มาช่องที่9ลงมาสาย2ช่องที่8 10ลงมาสาย1ช่องที่8และมาสาย2ช่องที่10และสไลด์จาก10เนี่ยมา13ครับเนี่ย แล้วขยับมาช่องที่15ดัน1เสียง คลายลงมา13แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่4แล้วถอยมาช่องที่12แล้วก็มาดันขึ้นเสียง ดัน คลายลงมา 13 4 2 จากนั้นเป็นลูกไล่สเกลครับขึ้นมาสาย4ช่องที่14ลงมาสาย3ช่องที่12 14ลงมาสาย2ที่12 13 15สาย1ที่12 13ขึ้นมาสาย2ตรงที่13มาสาย1ที่15ลักษณะนี้ จากนั้นก็จะ ยก เป็นนิ้วก้อย เป็น pull off ช่องที่17 15 13แล้วก็ถอยหลังมาช่องที่12 pull off มาเลยครับ15 17 15 13แล้วก็ถอยหลังมาช่องที่2ซ้ำหนึ่งครั้งแล้วก็13 15ดันสาย2ช่องที่15คลายลงมา13ถอยมาช่องที่10ดันสาย2ช่องที่13แล้วคลายลงมา ตรงนี้ แล้วคลายลงมา ครับจะยากนิดนึงนะตรงนี้17 15 13แล้วมาดันสาย1ช่องที่19เน้นเสียง ถอยมาช่อง17 19 20ถอยมาช่อง15 17 19 13 15แล้วมาดัน คลายลงมา15จากนั้นเป็นลูกสไลด์ นิ้วชี้มาสาย2ช่องที่13สาย1ช่องที่15สไลด์มา15สาย2นะจาก13มา15นิ้วนางสาย1ช่องที่17แล้วก็ ขึ้นมาสาย2 15มา17สาย1ช่องที่29นะ20แล้วมาดันหนึ่งเสียง มาลง 4ครับดูเป็นแนวทางเอานะครับตรงนี้ มาดูตอนท่อนโซโล่สุดท้ายครับ outro กันครับ เริ่มต้นด้วยสาย4ช่องที่5สาย3ช่องที่5มาช่องที่7ของสาย3สไลด์มา9 ย้ำตัวเดิมติ้งติ้งติ้ง ถอยมาช่องที่7 ดีดตาม2ครั้ง ก็อีก2ครั้ง ถอยมาช่องที่5ลงมาสาย2ช่องที่8 6 5ขึ้นมาสาย3ช่องที่7ซ้ำ1ครั้งสไลด์มา9ดันขึ้นเสียง ถอยมาช่องที่7ถอยมาช่องที่5สาย3ช่องที่7 pull off มา พอคลายลงมาเพื่อรับ pull off มา5มันจะ tapping ช่องที่2 tapping ช่องที่12ครับ12 pull off มา7 pull off ก็ hammer on มา7 tapping ช่องที่9 pull off นิ้วชี้จะขยับมาช่องที่7 hammer on มา9แล้วเรา tapping ช่องที่10 pull off ไปดีตัวออก เป็น9แล้วก็นิ้วชี้จะขัดเดินหน้ามาช่องที่9 hammer on มา10 tapping มาช่องที่12แล้วก็นิ้วชี้เดินหน้ามาช่องที่10 hammer on มา12แล้วเรา tapping ช่องที่14ค่อนข้างยากนิดนึง9สไลด์10สไลด์มาช่องที่9 hammer on 10 12 pull off เดินชี้เดินหน้าช่อง10 hammer on 12 tapping ช่องที่14จากนั้นนิ้วนางก็จะเดินกันหน้าช่อง14นิ้วชี้ลงมาสาย2ที่12 hammer on มา13ขึ้นมาสาย3ช่อง14ลงไปสาย2 hammer on จะมา13ครั้งหนึ่ง แล้วลงไปสาย2ที่12 13 15ลงไปสาย1ช่องที่12 hammer on มา13 pull off สาย2ช่องที่15ไปลงไปสาย1ช่องที่12 hammer on มา13ครั้งหนึ่ง ดันสาย2ที่15ครับ ตรงนี้จะค่อยยากนิดนึง มันบัณฑิตสาย1ถึง12ย้ำมาดันสาย2 15คลายลงมา13 15สาย1ถึง12แล้วมาดันสาย2ที่13คลายลงมาขึ้นมาสาย3ช่องที่14 pull off มา12ครับ น่าจะเป็นลูก tapping กับกึ่ง sweep ประมาณนี้เอาที่ใกล้เคียงครับ hammer on มา12ผมได้เป็นลูกนี้ บล็อก A minor มาสาย1 12 hammer on มา15ยกก้อย แล้วก็ tapping ช่องที่20ผมใช้นิ้วกลางนิ้วก้อย แล้วก็ pull off มาไหม20 pull off มา17 15 12แล้วก็มา tapping ช่องที่17ครั้งหนึ่ง แล้ว pull off มา15 12แล้วเรามา tapping ช่องที่ สาย2ช่องที่17แล้ว pull off มา15 13 tapping ช่องที่15ครั้งหนึ่ง แล้วสาย3ก็จะเป็น14 12สาย4เหมือนกัน พอสาย5ก็จะเป็นเหมือนเดิม tapping เป็น10 17แล้วก็15เป็นยังไงมาเนี่ย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วมา ดันสาย2ช่องที่20 3ครั้ง แล้วก็สาย1ช่องที่17สาย2ช่องที่17ดันสาย2ที่20 3ชุดนี้ มาพอมาแล้วมาคาสาย1สาย2ช่องที่17แล้วมาดันสาย1ช่องที่19 17เอ้ยดันช่องที่19ครับโทษที แล้วก็มา สาย1สาย2ช่องที่7แล้วมาดันสาย1ช่องที่20 แล้วก็มาตัวหนึ่งเหมือนเดิมครับ17สาย1สาย2ดันสาย2 20แล้วตรงนี้จะเป็นลูก hammer on 17กับ20แล้วลูกกลางขึ้นมาสาย3 19 สองชุด นะครับ เป็นประมาณนี้ต่อเนื่องประมาณนี้ จากนั้นก็จะเป็นลูกหักข้อทาบเนี้ย นิ้วชี้ลงมาสาย2ช่องที่17แล้ว hammer on มา20แล้วก็เนี่ยนิ้วนางก็จะทาบสาย1ช่องที่20ด้วย แล้วขึ้นมาสาย2มาเป็น pull off 20มา17จากนั้นถอยมาเป็นสาย2ช่องที่15 hammer on มา17แล้ว pull off เหมือนเดิม ขึ้นมาสาย2 17 15 pull off แล้วก็ถอยมาเป็นสาย2ช่องที่13 hammer on มา15หักข้อท่ามาเป็นสาย1ช่องที่15เหมือนเดิม ขึ้นมา สาย3สาย2ที่15มา pull off มา13แล้วก็เดินหน้าตรงนี้มาอีกชุดหนึ่ง เดินหน้ามา10 15กับ17 1ก็17 15แล้วนี่ถอยยาวมาเลยทีนี้13 15หักข้อทาบ15 13 pull off มา12 13สาย1แล้วตรงนี้ก็จะทาบ ถอยมาช่องที่10 hammer on มา12แล้วก็ทาบสาย1ก็12ขึ้นมาสาย2 pull off มา10ถอยมาที่8 hammer on มา10แล้วก็ทาบ เป็น6กับ8แล้วถอยมาช่องที่5 5 6 5 3 5แล้วขึ้นมา สาย3ช่องที่5มา7 hammer on pull off แล้วก็4 5 4ก็เป็นสายบาร์นะครับเป็นคอร์ดที่ ยากนิดนึงครับตรงนี้2 4 2เอาคร่าวๆไปครับใกล้เคียง นะ ก็ผมก็ดูในไลฟ์คอนเสิร์ตแล้วก็ดูไม่ค่อยทางว่าไม่ใช่ทางถนัด FC ขอมาก็ อ่านทำเป็นแนวทางให้คร่าวๆแล้วกันครับผมว่า ก็ถนัดอะไรกับคุณป๊อปเท่าไหร่ แก่แล้วไม่ไหวครับเล่นลายพวกยากๆ อะไรประมาณนี้ครับลองฝึกดูครับ